เจง เจง เจงกิสข่าน พื้นดินสถานไปทั่วทิศเด็ดชีวิตหัวมันกระเด็น ไล่เข่นฆ่ามันซะ <laughs> ว่าแต่เจงกิสข่านนี่ใครนะ สวัสดีค่ะวิจ Channel Point View ค่ะ เชื่อว่าใครๆก็เคยรู้จักชื่อของเจงกิสข่านนะคะ แล้วก็รู้ว่าโอ้ยเป็นจักรพรรดิองค์นึงแหละที่ยิ่งใหญ่มากๆ ถึงขนาดที่น่าจะเป็นคนที่ใกล้เคียงกับคำว่าครองโลกที่สุดค่ะ ว่าแต่เอ๊ะจริงๆแล้วเจงกิสข่านเนี่ยเป็นใคร เติบโตมายังไง มีกลยุทธ์อะไรทำไมถึงยิ่งใหญ่เกรียงไกรได้ขนาดนั้น วันนี้วิวเก็บรวบรวมเอาเรื่องราวของเจงกิสข่านมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะ บอกเลยว่าวิธีการรบของเจงกิสข่านนี่อื้อหือเจ๋งแซ่บกว่าที่หลายคนคิดแน่นอนค่ะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลย เราเรียกเจงกิสข่านกันว่าเจงกิสข่านเจงกิสข่านนะคะ แต่ทุกคนรู้ไหมว่าจริงๆแล้วคนคนนี้ตอนที่เกิดขึ้นมาเขาไม่ได้ชื่อว่าเจงกิสข่านค่ะ เขาชื่อว่าเทมูจินต่างหาก เขาเกิดประมาณปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ และนอกจากคนส่วนใหญ่จะไม่รู้ชื่อของเจงกิสข่านแล้วเนี่ย หลายคนไม่รู้ด้วยว่ารูปของเจงกิสข่านที่เราชอบเอามาใช้ใช้กันบอกว่านี่นะนี่คือหน้าตาของเจงกิสข่าน จริงๆแล้วเราไม่รู้นะคะว่าหน้าตาของเจงกิสข่านหน้าตาเป็นยังไง เพราะว่ารูปที่เราเห็นเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไปนั่งจ้องหน้าเจงกิสข่านแล้วก็วาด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 ค่ะ แต่มันเป็นรูปที่มีคนเอามาวาดในแบบสมัยหลังแล้วแหละ ดังนั้นเราไม่รู้หน้าตาของเขานะ กับเรื่องที่สองค่ะก็คือเจงกิสข่านเนี่ยอยู่ในอาณาจักรมองโกใช่ปะประเด็นก็คือตอนที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยมองโกเขายังไม่มีตัวหนังสือของตัวเอง ดังนั้นเขาไม่ได้บันทึกเรื่องราวของตัวเองเลยค่ะ การที่เรารู้จักเรื่องของเจงกิสข่านเนี่ยมันคือเรื่องของอาณาจักรอื่นๆรอบๆแถวนั้นน่ะที่เขามาได้รับรู้เรื่องของเจงกิสข่านแล้วเขาก็บันทึกบันทึกเอาไว้ แปลว่าเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับเจงกิสข่านที่เรารู้จักและเรากำลังจะคุยกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ชาวบ้านเขาเมาส์กันมาแค่มันเมาส์มาตั้งแต่สมัยแบบโอรานกาลสมัยอดีตนะคะ เราก็เลยไม่รู้ว่าเขาใส่สีตีไข่ขนาดไหนเขาอาจจะเกลียดเจงกิสข่านเขาอาจจะรักเจงกิสข่าน ดังนั้นฟังหูไว้หูจ้ะอ่ะกลับมาที่เรื่องของเด็กชายเทมูจินก่อนเทมูจินเนี่ยเติบโตขึ้นมาในฐานะลูกชายหัวหน้าเผ่าค่ะ คือพ่อเขาเป็นหัวหน้าเผ่าหนึ่งที่อยู่ในบริเวณมองโกเลียปัจจุบันนะคะ และเขาก็เป็นหนึ่งในแบบลูกเจ็ดคนนะว่ากันว่าตอนที่เขาเกิดขึ้นมาเนี่ยมันมีลิ่มเลือดอยู่ในมือเขาด้วยค่ะ ดังนั้นตามความเชื่อตามอะไรคนก็ทำนายแล้วว่าโอ้โหเขาจะต้องเติบโตมาเป็นคนใหญ่คนโตแน่ๆมีอำนาจมีบารมี แล้วก็ตามธรรมเนียมสมัยนั้นคนสมัยนั้นแต่งงานเร็วอะดังนั้นตอนที่อายุประมาณ แปดถึงเก้า ขวบเนี่ยเขาก็กำลังจะโดนจับแต่งงานกับสาวคนหนึ่งซึ่งเป็นสาวแบบลูกสาวหัวหน้าเผ่าอื่น แต่ว่ายังไม่ทันได้แต่งนะคะ ปรากฏว่าพ่อเขาอะตายทุกคนโดนเผ่าที่เป็นศัตรูเนี่ยวางยาพิษไปนะคะ จากเดิมที่แบบเป็นลูกชายหัวหน้าเผ่ากินอิ่มนอนหลับมีอำนาจทั้งแม่ทั้งตัวเองทั้งพี่น้องโดนขับไล่ออกจากเผ่านะคะเทมูจินนี่คือต้องแบบระหกระเหินเร่ร่อนนะล่าสัตว์หาอาหารอะไรต่างๆ เรียกได้ว่าดำรงชีวิตยากขึ้นเยอะเลยอะแล้วก็เดาว่าด้วยความลำบากขนาดนี้เทมูจินก็คงไปฆ่าโดนพี่น้องของเผ่าองค์เผ่าอื่นด้วยแหละ ดังนั้นในช่วงที่เขาเป็นวัยรุ่นน่ะมันก็มีเผ่าอื่นเนี่ยมาจับเขาไปนะคะ เพราะน่าจะแก้แค้นที่พี่น้องตัวเองโดนฆ่า แต่ว่าเทมูจินเนี่ยสามารถหนีออกมาได้นะคะและด้วยความที่เขาน่าจะเจอความยากลำบากเจออะไรมาเนี่ยเขาก็เลยไปรวบรวมคนมาได้ค่ะเป็นคนที่แบบจงรักภักดีกับพ่อเขาอะหลังจากนั้นเขาก็พาคนนะไปหาอีกเผ่าหนึ่งที่เป็นเพื่อนกับเผ่าพ่อเขาอะแล้วก็เริ่มชีวิตนักรบตั้งแต่ตอนนั้นนะคะและว่ากันว่าในช่วงระยะเวลาเนี้ยเทมูจินก็มีโอกาสได้ไปแต่งงานกับสาวที่พ่อว่าจะให้แต่งตั้งแต่แรกด้วยนะแต่ว่าแต่ละที่ก็คือบันทึกไม่เหมือนกันแต่เอาเป็นว่าในช่วงเวลาเนี้ยเทมูจินก็คือแต่งงานแล้วก็มีลูกมีลูกเรียบร้อยนะคะทีเนี้ยพอเขามีโอกาสเข้าไปอยู่กับเผ่าใหม่นะช่วงเวลานั้นก็เป็นช่วงเวลาที่เขาแบบสามารถไปต่อสู้กับเผ่าอื่นๆได้แล้วก็ได้ชัยชนะกลับมานะคะค่อยๆรวบรวมกำลังคนจนเผ่าที่เขาอยู่อ่ะมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นค่ะซึ่งต้องบอกว่าในการไปรวบรวมคนต่างๆเนี่ยเขาไม่ใช่แค่ความสามารถในการรบดีนะแต่ความสามารถในการทูตเขาก็เก่งเหมือนกันและทักษะเหล่านี้มันจะทำให้เขากลายเป็นคนยิ่งใหญ่ในภายหลังค่ะเรื่องหนึ่งที่คนชอบยกกันก็คือเขาตัดสินลูกน้องด้วยความสามารถจริงๆเขาไม่สนเลยว่าใครจะมี background อะไรยังไงเขาไม่มีคนโปรดไม่มีอะไรการจะเป็นคนโปรดเขาได้เนี่ยแปลว่าเป็นคนเก่งนะคะยกตัวอย่างเช่นครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยไปตีเผ่าหนึ่งแล้วเขาอะโดนคนในเผ่านั้นน่ะยิงธนูใส่เรียกได้ว่าเกือบตายอะแต่ว่าสุดท้ายเขาก็ฟื้นขึ้นมาได้แล้วก็เอาชนะเผ่านั้นได้นะคะพอเอาชนะเผ่านั้นได้สิ่งที่เขาทำคือเขาไปตามหาก่อนเลยว่าใครใครคือคนยิงฉันเอาตัวมันออกมาเขาไปเอาตัวคนนั้นมานะไม่ได้เอามาทรมานไม่ได้เอามาแก้แค้นไม่ได้เอามาอะไรนะคะแต่บอกเลยบอกว่านายเก่งมากนายแน่มากที่สามารถยิงธนูใส่ฉันผู้ยิ่งใหญ่ได้ฉันขอแต่งตั้งให้นายเป็นผู้บัญชาการแล้วก็ตั้งฉายาให้ด้วยว่านายธนูตั้งแต่นี้ต่อไปคนนี้ก็กลายเป็นแบบขุนพลคู่มือคู่อะไรของเทมูจินไปเลยอ่ะก็คือเห็นป่ะเขายกย่องคนที่ความสามารถจริงๆค่ะดังนั้นที่ต่างๆเขาก็คือจะเมาส์กันเลยบอกว่าเจงกิสข่านเนี่ยเป็นคนที่ไม่สนใจตระกูลไม่สนใจเส้นสายไม่สนใจอะไรเลยมันก็เลยทำให้เหล่าทหารรักเขามากเพราะว่าใครเก่งใครทำเยอะก็ได้เยอะไงเทมูจินเนี่ยนะคะเขาก็ขยายอำนาจแบบนี้รบนู่นรบนี่ไปจนกระทั่งว่ากันว่าดินแดนมองโกในยุคนั้นน่ะแทบจะตกอยู่ในอำนาจของเทมูจินหมดแล้วแหละดังนั้นพอครองดินแดนได้เยอะๆนะคะคนก็เลยบอกว่าเอาละหลังจากนี้เราจะไม่เรียกท่านว่าเทมูจินละเราจะเรียกท่านว่าเจงกิสข่านคือคำว่าเจงกิสข่านเนี่ยมันผสมมาจากสองคำค่ะมาจากคำว่าเจงกิสกับคำว่าข่านคำว่าข่านเนี่ยหมายถึงหัวหน้าหรือผู้ปกครองในขณะที่เจงกิสเนี่ยหมายถึงมหาสมุทรนะคะแปลง่ายๆคือผู้ปกครองผู้ยิ่งใหญ่มันเป็นคำยกย่องค่ะแล้วคำนี้มันก็คือคำยกย่องที่คนตั้งให้เจงกิสข่านเพราะถือว่าเป็นคนที่รวบรวมมองโกได้ทั้งหมดนั่นเองซึ่งถึงจุดนี้นะที่เราคุยกันอยู่เนี่ยเจงกิสข่านยังอยู่ในมองโกนะคะแต่ว่าหลังจากได้เป็นเจงกิสข่านปุ๊บเขาเริ่มเล็งไปยังแผ่นดินที่ใหญ่กว่าที่อยู่ทางใต้ลงมานั่นก็คือแผ่นดินที่เป็นประเทศจีนปัจจุบันค่ะเจงกิสข่านเนี่ยเริ่มไปตีกับราชวงศ์หนึ่งชื่อว่าราชวงศ์จินราชวงศ์จินนี่เป็นราชวงศ์ที่ปกครองอยู่ช่วงเวลาสั้นๆระหว่างราชวงศ์ซ่งเหนือกับราชวงศ์หยวนนะคะซึ่งราชวงศ์หยวนก็คือราชวงศ์ของพวกมองโกนี่แหละที่แบบลูกหลานเจงกิสข่านเขาจะมาแบบว่าปกครองประเทศจีนใช่ปะแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงกลับมาที่ราชวงศ์จินก่อนเจงกิสข่านเนี่ยเข้าไปตีกับราชวงศ์จินค่ะซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วเจงกิสข่านเสียเปรียบมากนะเพราะว่าราชวงศ์จินเนี่ยมีกำลังทหารประมาณ สี่แสน คนในขณะที่ฝั่งมองโกฝั่งเจงกิสข่านอ่ะมีแค่แสนคนเองอย่างไรก็ตามนะคะกองทัพมองโก ในเมื่อจำนวนคนสู้ไม่ได้ เขาก็ใช้ความเร็วเข้าสู้ค่ะ เขาใช้วิธีโจมตีเมืองเดิมซ้ำๆๆๆๆซึ่งปกติแล้วการโจมตีเมืองเนี่ยจุดมุ่งหมายมันคือการยึดเมืองใช่ปะยึดเมืองมาแล้วเราก็เอาปักธงเราเข้าไปปกครองเมืองนั้น แต่เจงกิสข่านเนี่ยไม่ได้ใช้วิธีแบบนั้นค่ะ เจงกิสข่านใช้วิธีส่งทหารเข้าไปนะ ตีเมือง ตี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 แตกปุ๊บพังเมืองราบเป็นหน้ากลองฆ่าประชาชนทุกคนทิ้งให้หมด เสร็จแล้วก็ให้ภาพความโหดร้ายเนี่ยมันมีแบบเสียงลือเสียงเล่าอ้างไปถึงเมืองอื่นๆรอบๆ แล้วเจงกิสข่านก็ใช้วิธีบอกเมืองรอบๆว่าอะใครไม่อยากให้เมืองตัวเองเป็นแบบนี้ราบเป็นหน้ากลองอย่ามาสู้กับฉันยอมแพ้ซะแล้วราชวงศ์จีนก็จำเป็นจะต้องยอมเซ็นสัญญาสงบศึกกับมองโกในปี หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ นะคะแล้วต้องบอกว่าพอเอาชนะราชวงศ์จีนได้สำเร็จอะต้องบอกว่าจีนสมัยนั้นมันไม่ได้เป็นแผ่นดินผืนเดียวมีคนปกครองคนเดียวเหมือนสมัยนี้นะเจงกิสข่านก็เริ่มไปตีส่วนอื่นๆของจีนต่อนะคะไปแถวซีเซียไปตีกลุ่มที่เรียกว่าตานกุดตีไปเรื่อยๆไปถึงตรงที่จะแบบเป็นเมืองปักกิ่งในอนาคตเรียกได้ว่าก็สามารถยึดแผ่นดินจีนบางส่วนได้แล้วตอนนั้นอะแล้วระหว่างที่ตีไปก็คือขยายกองทัพตัวเองใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นดึงคนเข้ามาเป็นพวกมากขึ้นมากขึ้นนะคะอันนี้ก็คือภาพของเจงกิสข่านในช่วงเวลานั้นค่ะแล้วถามว่าเจงกิสข่านเริ่มตีแบบแผ่นดินจีนได้แล้วเจงกิสข่านหยุดไหมบอกเลยว่าไม่หยุดค่ะเจงกิสข่านเริ่มเล็งแล้วว่าโลกของเราเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่าที่คิดมันไม่ได้มีแค่ฝั่งตะวันออกไม่ได้มีแค่ดินแดนที่เป็นประเทศจีนมันยังมีฝั่งตะวันตกอีกมากมายมีผู้คนมากหน้าหลายตาดังนั้นเจงกิสข่านก็คิดว่าเดี๋ยวฉันจะไปทางนั้นทางตะวันตกไม่รอดแน่ๆส่วนสาเหตุที่เจงกิสข่านเล็งทางตะวันตกนะบอกเลยฉลาดมากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะฝั่งตะวันตกมีเส้นทางสายไหมไงการที่คุณสามารถไปตีเส้นทางสายไหมได้แปลว่าคุณคุมการค้าขายความร่ำรวยนี่ตามมาง่ายๆเลยนะคะส่วนใครไม่เก็ตว่าเส้นทางสายไหมสำคัญขนาดไหนบิวเล่าเอาไว้แล้วเรื่องเส้นทางสายไหมโดยเฉพาะเลยย้อนไปดูได้นะคะคือจริงๆต้องบอกว่าตอนที่มองโกเข้ามาคุมจีนได้เนี่ยนะมองโกก็ได้เส้นทางสายไหมไปส่วนหนึ่งแล้วนะคะได้ผลประโยชน์จากสิ่งนี้ไปละแต่เจงกิสข่านมองว่ามันยังไม่พอคือถ้าจะแบบว่าให้ได้เยอะๆจริงๆมันต้องปิดดีลเอาแบบทั้งเส้นไงไปจนกระทั่งถึงอาณาจักรหนึ่งชื่อว่าอาณาจักรคาวาเรสนะคะซึ่งเป็นอาณาจักรที่แบบว่าเป็นอารยธรรมที่ก้าวหน้ามากยุคนั้นแล้วก็ทำธุรกิจอยู่บนเส้นทางสายไหมด้วยเขาว่ากันว่าอันนี้เป็นดีลที่แบบโง่อันดับต้นๆของประวัติศาสตร์มนุษยชาติเลยเจงกิสข่านเนี่ยไปดีๆส่งทูตไปส่งสินค้าไปกะว่าถ้าตกลงกันได้เราก็ทำธุรกิจร่วมกันก็ชิวๆไม่มีอะไรใช่ปะแต่อาณาจักรคาวาเรสเนี่ยคิดยังไงก็ไม่รู้อยู่ดีๆก็แบบเฮ้ยไอ้นี่มันกล้าดียังไงมาเจรจาธุรกิจกับฉันก็เลยฆ่าทูตของเจงกิสข่านทิ้งแล้วก็ยึดสินค้าเอาไว้นะคะโอ้โหก็เป็นเรื่องเลยสิจ๊ะเจงกิสข่านคือโกรธปรี๊ดนะคะแล้วก็ส่งกองทัพมองโกแสนคนเนี่ยบุกเข้าไปเลยที่อาณาจักรคาวาเรสทั้งสองฝั่งนี้ก็คือตีกันแบบนัวนัวมากอยู่ประมาณสี่ปีได้นะคะอาณาจักรคาวาเรสก็คือราบเป็นหน้ากลองประชาชนโดนฆ่าทุกอย่างไม่เหลือจ้ะส่วนผู้ปกครองที่ถึงขั้นต้องหนีไปแบบที่อื่นไปอยู่บนกงอยู่บนเกาะแต่สุดท้ายสุลต่านคนนั้นก็คือโดนฆ่าแบบตายคาเกาะไปเลยอะและช่วงเวลาประมาณนี้แหละจุดนี้แหละก็คือช่วงเวลาที่กองทัพมองโกเริ่มได้รับสมญานามนะคะว่าเป็นกองทัพที่โหดร้ายรบเร็วตายเกลี้ยงไปที่ไหนก็คือจัดการปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ่ะราบเป็นหน้ากลองแถมเวลาไปฆ่าเนี่ยนะไม่ได้ฆ่าธรรมดาแต่ว่า ฆ่าล้างเมืองแล้วก็เอาหัวของคนในเมืองเนี่ยเอามากองกองกองเอาไว้เป็นภาพที่น่าสยดสยองเพื่อให้เมืองอื่นๆกลัวไปอีกแล้วชื่อเสียงความน่ากลัวเนี่ยก็ถึงขนาดที่ว่าบางเมืองก็คือพอรู้ว่ากองทัพมองโกจะมาหาฉันฉันไม่สู้แล้วจ้ะฉันยอมแพ้ไปเลยรักษาชีวิตเอาไว้ดีกว่าประเด็นคือทุกคนรู้ไหมกองทัพมองโกมันไม่ได้รบอะไรง่ายๆแบบนั้นไม่ใช่ว่าแบบถือดาบเข้าไปไปถึงก็ฆ่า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 แล้วจบนะคะแต่จริงๆแล้วมันมีกลยุทธ์อยู่ข้างในค่ะดังนั้นวันนี้เรามาดูเทคนิคกลยุทธ์ของเขาดีกว่าว่ากองทัพมองโกเนี่ยเขามีวิธียังไงนะคะทำให้เขาสามารถเอาชนะที่อื่นได้ค่ะอย่างแรกเลยคือกองทัพมองโกเนี่ยมีความสามารถในการรบสูงกว่ากองทัพอื่นนะคะคือทักษะเฉพาะตัวโดยเฉพาะเรื่องการขี่ม้ายิงธนูค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนในแบบทุ่งหญ้าในที่ราบอยู่แล้วอยู่กับม้าอยู่แล้วมองโกนี่คือแบบเชี่ยวชาญเรื่องม้ามากเราจะเห็นจากพวกซีรงซีรีส์จีนจะเห็นว่าสายมองโกเนี่ยจะต้องเติบโตมากับม้านะคะและนอกจากเขาจะใช้ธนูธรรมดาแล้วอะมันยังมีอาวุธที่เขาคิดขึ้นเองอีกเช่นธนูที่ยิงแล้วแม่นกว่าธนูอื่นๆนะคะหรือว่าธนูที่ยิงไปแล้วแบบระเบิดเจาะเกราะศัตรูได้นะคะซึ่งมันล้ำมากทุกคนส่วนอย่างที่สองเลยคือกองทัพมองโกเนี่ยมีจิตวิทยาในการต่อสู้สูงมากค่ะเราเห็นไปแล้วแหละที่วิวเล่าเล่าไปว่ามีการตัดคอศัตรูเอามาเอามากองกองใหญ่ๆแล้วขู่เมืองอื่นนู่นนี่ก็คือมันมีการหลอกล่อศัตรูมีการแบบว่าทำให้ศัตรูกลัวไว้ล่วงหน้าปั่นหัวนู่นนี่นั่นไงดังนั้นนี่ก็เป็นหนึ่งในเทคนิคที่เขาใช้นะคะส่วนอย่างที่สามนะคะบอกเลยว่ากองทัพมองโกทำการบ้านดีค่ะคือเขามีการเตรียมตัวล่วงหน้ามีการไปสำรวจสถานที่รบก่อนมีการไปเตรียมสถานที่รบไว้ก่อนขุดหลุมบ้างทำอุโมงค์ทำนู่นทำนี่ก็คือมีการเตรียมพร้อมไงดังนั้นพออีกฝ่ายมารบเนี่ยระหว่างคนที่เตรียมตัวกับไม่เตรียมตัวยังไงเตรียมตัวมันก็ได้เปรียบกว่าจริงๆแอบนึกถึงกลยุทธ์ของซุนวูที่เล่าๆไปเหมือนกันนะอันนี้คือกลยุทธ์ที่เขาใช้กันในสนามรบนะคะส่วนเรื่องการขยายอำนาจนอกสนามรบเนี่ยบอกเลยว่าเจงกิสข่านก็ไม่แพ้คนอื่นค่ะและมีวิธีหนึ่งที่เจงกิสข่านใช้ที่วิวว่ามันแบบอ้อห่อสุดมากจ้ะนั่นก็คือการแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์นะคะซึ่งเจงกิสข่านเนี่ยมีลูกค่อนข้างเยอะค่ะมีลูกผู้ชายสี่คนมีลูกผู้หญิงแบบ เจ็ดแปด คนเลยนะและการแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์แน่นอนว่าก็ต้องใช้ลูกสาวใช่ไหมคะอย่างไรก็ตามค่ะพอบอกว่าแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์ส่งลูกสาวไปทุกคนก็จะนึกภาพแบบในหนังในซีรีส์แล้วก็เข้าใจว่าอ๋อก็แค่เอาลูกสาวไปให้เขาก็สนิทสนิทกัน love love แล้วก็มีการช่วยเหลือกันแต่บอกเลยว่าไม่จ้าเจงกิสข่านล้ำกว่านั้นล้ำกว่าเยอะเลยเทคนิคการแต่งงานขยายอำนาจของเจงกิสข่านเนี่ยนะคะเจงกิสข่านจะยกลูกสาวให้กับเมืองที่อยู่รอบๆมองโกค่ะพอยกให้ไปปุ๊บแปลว่าเมืองพวกนี้กลายเป็นเหมือนป้อมปราการของมองโกขึ้นมาโดยอัตโนมัติคือก่อนที่จะเข้ามาตีเมืองที่เจงกิสข่านอยู่ก็ต้องตีเมืองที่แบบลูกสาวไปอยู่ก่อนนึกออกปะซึ่งพวกนี้เป็นพันธมิตรไปหมดและดังนั้นมันเหมือนอยู่ดีๆก็มีคนมาช่วยป้องกันเมืองให้อ่ะและบอกเลยว่าถ้าแค่เนี้ยมัน basic ทุกคนมันไม่ล้ำขนาดที่วิวบอกหรอกความล้ำมันก็คือเวลาที่มีศึกสงครามเกิดขึ้นแน่นอนว่าผู้นำของแต่ละเมืองเนี่ยก็ต้องออกไปรบใช่ไหมคะซึ่งคนที่ออกไปก็คือ ลูกเขยของเจงกิสข่านค่ะออกไปรบออกไปรบและเมืองต่างๆว่างเว้นผู้ปกครองไม่ได้ใครต้องขึ้นมาปกครองใครต้องขึ้นมามีอำนาจคุมเมืองลูกสาวของเจงกิสข่านไงที่ไปเป็นราชินีของแต่ละเมืองเหล่านั้นนะคะซึ่งลูกเขยอะส่วนใหญ่ออกไปรบมันก็จะมีจำนวนหนึ่งแหละที่ไปตายในสนามรบนะคะพอตายในสนามรบก็เหลือแต่ลูกสาวที่อยู่ปกครองเมืองเมืองก็จะตกอยู่ในอำนาจของเจงกิสข่านไปโดยปริยายนะคะอยู่ดีก็ได้เมืองฟรีเพิ่มมาอีกเมืองจ้ะหรือถ้าเกิดไม่ตกมาเป็นของเจงกิสข่านลูกสาวมีลูกลูกชายขึ้นปกครองมันก็หลานเจงกิสข่านอยู่ดีไงและบอกเลยว่าเหล่าหลานชายเจงกิสข่านเนี่ยไม่ธรรมดาทุกคนเพราะมันจะมีคนหนึ่งก็คือกุบไลข่านที่สามารถตีต่อไปได้ไปจนถึงแบบยุโรปยุโรปเลยค่ะเห็นไหมว่าเจงกิสข่านใช้ลูกสาวคุ้มขนาดไหนเป็นเทคนิคการแบบแผ่ขยายอำนาจด้วยลูกสาวแต่ฟังถึงตรงเนี้ยหลายคนก็จะเอ๊ะๆว่าแล้วลูกชายเจงกิสข่านล่ะไม่ได้ช่วยเลยเลยเหรอมีลูกชายทั้งสี่คนบอกเลยว่าเจงกิสข่านเนี่ยลูกชายไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ค่ะก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรในการแผ่ขยายอำนาจของเจงกิสข่านน่ะซึ่งต้องบอกว่าตลอดระยะเวลาชีวิตของเจงกิสข่านเนี่ยนะเขารบตลอดค่ะรบจนถึงแบบแทบจะวันสุดท้ายของชีวิตเลยอะเพราะว่าเขาเสียชีวิตในประมาณปี หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะและในตอนที่เขาเสียชีวิตตอนนั้นคือเขาแบบอายุหกสิบกว่าๆแล้วนะยังออกรบกับพวกตานกุดอยู่เลยอะซึ่งบอกเลยว่าการตายของเจงกิสข่านเนี่ยแต่ละที่บันทึกไว้ไม่เหมือนกันนะคะบางที่ก็บอกว่าตกม้าตายในขณะรบ บางที่ก็บอกว่าเป็นไข้มาลาเรียบางคนก็บอกว่าบาดเจ็บจากการโดนธนูปักหัวเข่าอะไรอย่างนี้ซึ่งเราจะไม่เล่นมุกธนูปักหัวเข่าเพราะเขาจะรู้ทันทีว่าเราทันมีมที่เก่ามากๆนะคะแต่ใดๆก็ตามค่ะกลับมาที่เรื่องเจงกิสข่านต่อนะเราไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรตายแต่สิ่งที่เรารู้คือเจงกิสข่านเนี่ยตายอย่างสงบค่ะแล้วก็มีพิธีที่แบบค่อนข้างจะเรียบง่ายแต่ประเด็นที่คนสนใจกันก็คือทุกวันนี้เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหลุมศพเจงกิสข่านเนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะเพราะว่าเขาเก็บเป็นความลับกันค่ะคือคนมองโกลเนี่ยเขาเชื่อกันว่าบริเวณที่ฝังศพหลุมศพเนี่ยนะต้องทำให้เงียบที่สุดสงบที่สุดเพื่อที่ว่าคนที่ตายจากไปเนี่ยจะได้จากไปอย่างสงบและบอกเลยว่าที่ฝังศพเจงกิสข่านเนี่ยมันเป็นความลับถึงขนาดต้องมีการฆ่าคนปิดปากเลยอะคือเขาจะตั้งทหารไว้เป็นกอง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 นะกองที่พาศพเจงกิสข่านไปฝังเนี่ยกลับมาปุ๊บทหารกองแรกก็จะฆ่ากองนี้ทิ้งปึ้งเสร็จแล้วก็จะมีทหารอีกกองนึงมาฆ่ากองนี้ซ้ำอีกทีแล้วก็มีกองนึงมาฆ่ากองนี้ซ้ำอีกทีคือฆ่าปิดปากหลายชั้นมากอะจนกระทั่งไม่มีใครรู้นะคะว่าที่ฝังศพเจงกิสข่านเนี่ยอยู่ที่ไหนค่ะแต่ใดๆก็ตามนะคะถ้าจากบันทึกประวัติศาสตร์แล้วก็การสันนิษฐานของนักประวัติศาสตร์เนี่ยเขาก็คิดกันว่าที่ฝังศพเจงกิสข่านน่าจะอยู่บริเวณที่ชื่อว่าอิโคริกนะซึ่งปัจจุบันบริเวณเนี้ยก็ยังเป็นสถานที่ต้องห้ามห้ามคนนอกเข้าไปค่ะอย่างไรก็ตามมันก็มีบางคนบอกว่าเฮ้ยฉันมีทฤษฎีอีกทฤษฎีนึงนะคือมันน่าจะไปไม่ถึงจุดนั้นหรอกเพราะว่าเจงกิสข่านตายตอนสู้รบไงกว่าจะกลับมาศพคงเน่าแล้วแหละอาจจะโดนฝังอยู่กลางทางก็ได้เราไม่รู้นะคะดังนั้นแม้ว่าชีวิตของเจงกิสข่านจะยิ่งใหญ่จะเกรียงไกรขนาดไหนแต่สุดท้ายชีวิตของเขาก็จบลงอย่างเงียบสงบแล้วก็เป็นความลับมากๆค่ะทั้งหมดเนี่ยก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับเจงกิสข่านที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะคะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ จริงๆ เรื่องของเจงกิสข่านที่น่าสนใจอีกเรื่องนึงคือเรื่องศาสนานะ เพราะว่าปกติแล้วผู้นำที่ยิ่งใหญ่มากๆเนี่ย เวลาที่เขาไปรบไปชนะที่ไหน ส่วนมากเขาจะเผยแผ่ศาสนาไปด้วยใช่ปะแบบฉันเชื่อในศาสนานี้แกต้องเชื่อแบบนี้เหมือนฉันนะ แต่สำหรับเคสเจงกิสข่านอะแปลกทุกคน เพราะเจงกิสข่านบอกว่าใครอยากนับถือศาสนาอะไรก็นับถือไปเลย แล้วมันไม่ใช่กุศโลบายด้วย หลายคนชอบคิดว่าเป็นกุศโลบายว่าเจงกิสข่านอนุญาตให้คนนับถือศาสนาเหมือนเดิมให้นับถืออะไรก็นับถือไป เพราะว่าอยากจะผูกใจคน แต่บางคนก็บอกว่าไม่ใช่เจงกิสข่านเขาสนใจศาสนาอื่นๆจริงๆ เพราะว่าเจงกิสข่านมีการเรียกผู้นำศาสนาหลายศาสนานะคะ มาคุยกับตัวเองเหมือนแบบมาสนทนาธรรมกันอะเหมือนเขาสนใจใฝ่รู้อยากรู้เรื่องศาสนาอื่นๆค่ะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับเจงกิสข่านนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ